สวัสดีครับผม Master ping วันนี้เราจะมาหาแพ็กเกจเฮ้ย ไม่ใช่สิ หาจุดแพ็กเกจครับ งั้นเรามาดูในด่านที่ผมเล่นประจำกันเลย
The Harvest and Trusty Bank just got a fresh shipment of cash for transport runs out of town to casinos.
ผมจะเอาเป็น very hard พอเพราะผมจะมาบอกจุดแพ็กเกจนะครับ จุดที่มันจะ drop นะครับ ยอดไปเลย <laughs> รอมาก่อนนะครับ
Okay, folks,
วันนี้ผมจะมาบอกจุด
my guy stashed the thermal drill for the bank vault in the parking lot,
นะครับผมไม่ ได้มาปล้นธนาคารอะไร
so get that first.
ผมจะมาบอกจุด
Watch for guards. Keep
นะครับ อ่า
It's a straight cash in.
เรามาจุด นี้ก่อนเลย
You know how it goes.
จุดที่มันจะ drop มันก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ จุดที่สองผมจะนำไปก็จุดตรงนี้เลย นี่ครับ มันจะซ่อนอยู่เนียนๆตะแกรงพวกนี้อ่ะครับ จุดที่สาม จุดที่สามก็คงจะรู้นะครับ อยู่ไหนนี่ครับ จะซ่อนอยู่เนี่ย อ่า
I'll keep my eyes on things here.
ที่สี่ครับ
I'll be ready when the party
I'll wait here.
ที่สี่มันจะ
starts.
If the cops come, I'll give them a warm welcome.
อยู่ใต้ เก้าอี้นะครับ ถ้ามันมี จุดที่ห้าอยู่ตรงนี้ครับ จุดที่หกนั่นแหละคุณเห็นถังขยะไอ้นี่ไหมครับนี่มาเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งตรงนี้ ครับ
I've got all these cigarettes to smoke. You go on without me.
แล้วก็มาอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ
I'll catch up.
และอีกจุดนี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมแท่งเป็นแท่งเลยครับ โอ้โห แล้วก็มาจุดหนึ่งก็คือตรงนี้นี่เป็นอย่างขาวๆสุดยอดไปเลยครับก็มาจุดหนึ่งครับผม ไม่รู้จุดที่กี่แล้วครับ น่าจะมากกว่าเก้าครับ ก็คือตรงนี้ครับผม เนี่ย ตรงนี้ตรงนี้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยซ่อนอยู่เนี่ย อีกจุดหนึ่งนี่ตรงนี้เลย มันจะมีอยู่ครับ ถ้าเล่นในเก้าดาวไอ้เก้าหัวกะโหลกสิไม่ใช่เก้าดาว แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้นี่แดงๆเลย อีกจุดหนึ่งก็ตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้ครับ น่าจะมากกว่าเก้าจุดแล้วจุดหนึ่งก็ตรงนี้แถวๆนี้แหละ มันจะมีอยู่หนึ่งอัน มาจุดหนึ่งนะครับผม โอ้โหเนี่ยตรงนี้ครับผม มันจะวางอยู่ แล้วก็ตรงนี้ น่าจะหมดแล้ว ก็เล่นให้ดูสักตาแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้ว มาเลยครับผมไหนๆก็ได้ยินเสียงผมแล้วก็เล่นเลยแล้วกัน ไม่ให้เป็นเสียเวลา ผมจะทำการหากล้องวงจรปิดนี่ง่าย
All right, come on then.
ๆยอดไปเลย ตอบวอก่อนนะครับ
We're fine, Control. Oh, just wanted to hear your voice.
อ่าเก็บไปหนึ่งตัวครับผมตอนเล่นหกดาวครั้งแรกผมตื่นเต้นมากเลย ไม่เคยเล่น โอเคครับผมต้องไปหาไอ้ตัวหนึ่งที่มันง่ายๆวันนี้ มันเข้าห้องว่ะ เข้าห้อง เข้าห้อง เดี๋ยวพร้อมครับ วิ่งครับ โอ้
Nah, we're fine. Hate to say it, but I saw a spider. It's dealt with.
ตรงนี้ผมบาดพลาดบ่อยว่าคือผมไม่ได้เก็บกล้องก่อน โอ้อีกตัวไปไหนวะ ลืม ลืมดูเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง
Body bag case deployed.
เพื่อการไม่ให้เสียเวลา จะทำการฆ่าการให้หมดแล้วก็ยึดครองอำนาจมืดของเรา <laughs> เฮ้ย เห็นไม่เป็นไร หมอบลง
On the ground!
ไม่หมอบแต่ผมไม่ ไม่ ไม่นั่น หรอกผมจะเก็บไป
I'm not gonna tell you your business, but collateral damage like this gets expensive.
เลย เสียเวลา ผมว่ากาดอยู่ข้างบนนะครับ นี่ไง โอ้โห
Sorry, <clears throat> the radio fell off the shelf as I was taking a dump. Uh, please don't tell my supervisor.
เก็บไปแล้วอีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวครับผม แหม ยืนอยู่นู่น นั่นแหละ นี่ผมก็ต้องมาเอา อุปกรณ์
Guys, the thermal drill. Go get it.
ผมจะมาทำอุปกรณ์ในการปล้นธนาคารกัน
Okay, great. Now get that thing to the vault door.
ผม ผมจะพูดติดๆขัดๆหน่อย เพราะว่าผมเพิ่งพูดครั้งแรก ผมจะเป็นแบบนี้ตื่นเต้น เอ้ย กาด กาดฮะ อ้าว นัวอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ครับ มันมาแล้ว ถ้าข้องนี้ก็คือเราสบายเลย แล้วมีจุดหนึ่งอะตรงนู้นครับผม ง่ายๆครับ ถ้าไปตรงนู้นก็ สบาย กาด ไม่อยู่อีกแล้ว มา มาเลยครับ มาเลยครับ มันมาเลยครับ มันมายืน ตรงนี้ด้วย
Guard, stay quiet.
เราก็ต้องรอ
Guard, stay back.
กี้แม่ผมเข้าห้องมาผมต้องปิดไมค์ก่อน ไม่อย่างนั้นก็มันจะมีเสียงแม่ผมด้วยนะครับ ขออภัยด้วยในการ มีเสียงรบกวนนะครับ อ่ะ เรามาเก็บการ์ดตัวนี้ยังไงดี เฮ้ย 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 การ์ดหาย การ์ด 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 การ์ดอยู่ไหน ฮัลโหล การ์ด เอาการ์ดหาย เอานี่อยู่นี่ ถ้าการ์ดไฟไปอีกฝั่งนะครับ เล่นยากเอา มันก็ จะเก็บ ต้องเอาถุงเก็บศพวางไว้ ก่อน
Body bag case right here.
เตรียมไว้ ครับ น่ะ มาแล้ว เข้าห้องไหม ต้องเข้าแหละ ไม่เข้า เอาว่ะ กาดตัวนี้มีปัญหานะครับ เพราะว่า ให้ ให้มา ทางกูไม่ได้เหรอ ฮะ ไอ้นี่ งั้นก็ ช่วยอะไรไม่ได้อะ
Nice. Now start her up.
วางไว้ก่อนผม ยังไม่ กาดเคลื่อนนะครับผม เคลื่อน เคลื่อนไปไหน ทำไมเดินแล้วก็แล้วก็หยุด อ่า บุกเลยดีกว่าไหม คอยก่อน
Here we go. We should be through in a couple of minutes.
Down on the ground!
Get the people on the floor.
Down on the ground!
Keep them down.
Down on the ground! Get down!
Get down.
On the ground! And stay put!
Easy on the triggers with civilians around. It gets expensive real fast.
เสียเวลาครับผม ต้องฆ่าทิ้ง
A professional doesn't need to kill those people, you know?
มันมีการ์ดอยู่ตัวอยู่ผมก็ต้องเก็บไว้ก่อน กันพลาดครับ พวกนี้แม่ ง
Stop it! Don't kill civilians.
เป็นอะไรมันก็กดปุ่มนี้ทันทีผมก็พลาดหลายรอบ เลยต้องเก็บมันก่อน
Got it!
เพื่อทำการเล่นง่ายๆครับ ต้องรอการ์ดให้มันมา โอ้ มาบอก จะมาไหม เรามาดูกัน ไม่การ์ดไม่อยู่ อ๋อ อ๋อ ถ้ามันไปฝ่ายนู้นนะครับ จะยิงมัน มันจะง่ายกับผมมากเลย แน่ เราก็รอเวลา โยนเข้าไป โยนเข้าไปในห้องไม่แน่ อือ นั่นการ์ดมาแล้ว ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โยนเรียบร้อย
Oh, uh, I think a rat ate through a cable here. Ah, yeah. Oh, I see it. <laughs> Cable crumbs. All clear, control.
โอเค เคลียร์ไปเลย แหมทีนี้ก็ง่ายละ จะทำอะไรก็ได้ เรื่องของเราแหละ มาเก็บการ์ดหมดแล้ว ผู้ฉันเก็บการ์ดหมดแล้วทีนี้ก็ไล่หาแพ็กเกจเลยนะครับผม ตามที่เราเห็นกันมาเมื่อกี้นะครับ
I got it! Got it! I got it! Got it!
หนึ่งอันครับตรงนี้เลย
I got it!
ได้ นี่แล้วทีนี้ก็ครบหมดแล้วแพ็กเกจเรา พอดีเลย โอเค ยังหมุนไม่เสร็จเสือทำงานต่อ ผมอัพ perk มา ต้องทำอะไรเดี๋ยว ก็มา หาไม้แปะหน้าต่างดีกว่า เหงา ว่างไง นี่หาไม้ไม้ โอ้โห
It's open. Bag the money.
อ่ะประตูเปิดแล้ว นี่ก็เข้าไปเลย
All right, bring it to the van. It's right around the corner. Don't forget about those safe deposit boxes, folks. Can be good stuff in there.
โยนไปดิ เออ เอาวะ สี่กองนี้ ยอด โยน เอ้า เอ้า ชิบหาย <laughs> อย่าโยนไปฝ่ายนู้น เนี่ยคนก็เห็นอีก คนพวกนี้มันตาดีครับผม โอ้โห ไปยังไงดีอ่ะ อ๋อ งั้นก็เอา เอา เอาซับไปเก็บ ก่อนที่จะมาบูแหลก สไลด์ขาด โอ้ ทำดีทุกอย่างยกเว้นการโยนของนี่แหละ เดี๋ยวมาใหม่ ไม่รีบครับผม ไม่รีบ Payday stealth อย่ารีบครับผม แนะนำอย่ารีบ
Okay, we can leave now.
ค่อยๆไปนะ ครับ
But try and take it all if you can.
คุณจะ stealth แบบแตกประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่ารีบ เอาละครับ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห ทำได้ไงวะเนี่ย รอเลยกู ฮ่าฮ่าฮ่า แหม่ รอเลย กลับฐาน
Someone.
โอ้โห
Drinks on me. That was a classic hit.
รอเลยกู ใช้ได้อยู่ โอเคครับก็จบ ผมลืมบอกไปอีกจุดหนึ่ง อยู่นี่ครับ <laughs> ลืม ลนๆไปหน่อย โอเคครับ